ตอนแรกนั้นเป็นเพียงสัญญาผุดขึ้นมา แล้วเราก็จับเอาสัญญาที่ผุดผุดขึ้นมานั้นมาปรุงต่อไอ้ตรงนี้แหละเจตนา มีเจตนาในการที่คิดเพื่อให้ เขาพินาศไป <laughs> มันก็เลยชอบไง ชอบเพราะว่าเราคิดแล้วก็เขาก็พินาศทุกที <laughs> สนุกกับการคิดเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วมันคือ เป็นอกุศลนะมันเป็นอกุศลดูจิตตัวเองนะ มันคิดด้วยความโกรธนะ ความโกรธเกิดขึ้นทีไรเนี่ยนะ มันทำลายจิตเจ้าของเลยนะ คือขณะที่มีความโกรธนั้นไม่มีความสุขนะลองสังเกตดูใช่ไหม มันไม่มีความสุขหรอกนะ เพราะฉะนั้น ให้เมตตาตนเองในแง่ที่ว่าจะไม่จองเวรใครจะไม่เบียดเบียนใครนะ ไม่ขอเป็นเจ้าไม่ขอเป็นเจ้ากรรมนายเวรใคร การเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ นึกถึงใครแล้วอยากจะไปทำร้ายเขา นึกถึงใครก็อยากจะไป ทำให้เขาพินาศประมาณนี้ ตอนนี้ นึกแล้วไปยังไม่ได้ทันทีเพราะว่ากายกายหยาบมันไม่ไป แต่ถ้าเรา ตายไปเป็นเปรตนะมันก็อาจจะไปทำร้ายเขาเลย นึกออกไหม ทำไมต้องเป็นเปรตก็ จิตครุกรุ่น แล้วก็ หมกมุ่นอยู่กับความโกรธ มันคุ้นเคยที่จะเป็น สัตว์นรกด้วยซ้ำไปนะ ถ้าดีกว่าสัตว์นรกหน่อยก็คือมาเป็นเปรต อันนี้พอตอนเป็นเปรตเนี่ยนะก็จะ อารมณ์ค้างอยากจะทำลายใครก็ไปประมาณนี้ เห็นหรือยังว่ามันมีโทษเยอะนะ น่ากลัวนะ ถ้าเรานึกถึงความน่ากลัวของการ คุ้นชินกับการคิดแบบนี้นะ ให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเองด้วย ให้อภัยกับความผิดพลาดที่ทำไปแล้วในอดีต ให้อภัยเขาด้วย เพราะการที่ผูกโกรธเอาไว้เราเองเป็นฝ่าย เป็นฝ่ายทุกข์นะ